อีกหน่อยดังก็คงจะมีสมาชิกเนาะ <laughs> ไล่เพียงเท่านี้เจ้า นอนรับฝันดีกันทุกๆคนเจ้า เจ้าฝันดีเจ้า สองนาที สตรีมก็เข้า คลิปเลี้ยวก็เข้าเนาะ ยายหลงคงจะฟานก่อนยายฟัดละ <laughs> เข้าคลิปเลี้ยวของยายหลงเด้อ คลิปยาวคลิปยาวก็เข้าคลิป ใจยายหลง โฆษณามาปะไว้ให้แล้วคลิปเลี้ยว คลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยว เก็บไปเรื่อยๆตั้งแรงใจให้กันและกันไปเนาะ สู้ๆไปด้วยกันเจ้า เปลี่ยนเปลี่ยน ตีฟ้าแล้ว ให้บ่ค่อยแจ้งเจ้าไฟบ่แจ้ง นอนหลับฝันดีเจ้า เฮงๆปังๆเด้อ เดี๋ยวก็จะได้ น้องโซติกานี่เป็นคนพูดเก่ง ฟัดนี่ซอยทักทายกับปีทิพย์เนาะ สองนาที น้องโซติกาเป็นมีรายได้ กับสวนยางของเพิ่น คุณโซเมกนี่ นานอยู่เนาะไม่ได้ไล่ ตีสาม จะฟานแล้วคลิปเลี้ยวน่ะ เพราะว่ามีโฆษณามาใต้แล้ว วันนี้มีฝรั่งมาด้วย คุณสุรีวันนี้มีฝรั่ง มาคอมเมนต์ด้วย <coughs> ก็แค่รับแหละ ติ้มก็เข้าคลิปเลี้ยวก็เข้าเนาะ ยายหลงคงจะฟานก่อนยายฟัดละ <laughs> ผมยังไม่ได้ไล่ <laughs> จะทิ้งตอนไหนก็แล้วแต่เนาะ ยายหลงสวัสดีคุณทองคำ <coughs> คุณพี่ทองคำสวัสดี ยายพัดก็ขอ ขอบคุณ นอนหลับฝันดีเจ้า เฮงๆปังๆเด้อ เดี๋ยวก็จะได้ <laughs> เพี้ยนมาเยอะมานักบ้านคุณสนัน เพราะว่าบ้านมันเป็น ตอน กลางวันเนาะบัดเดี๋ยวนี้ บ้านเขาเป็นตอนกลางคืนใส่เจ้า เจ้าขอบคุณเจ้าคุณพี เปิ่นฮื้อหมาก็ตั้งไว้ ฟานดาวแล้ว ดาว ได้กี่ดวงต่อเดือนเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเจ้าที่เข้ามา กันไปกัน คุณสุรีแล้วก็ขอบคุณน้องจันเพ็ญแล้วก็ คุณพี่ทองคำด้วยเจ้า ขอบคุณทุกๆคน ไฟซอดไปหนึ่งหลอด ตอบคอมเมนต์อยู่ <laughs> ยังฟังอยู่ ขอบคุณเจ้าเยโล ยังฟังเยฟัดดูอยู่ไม่อ้อเนาะ คุณสเมธทักทายไม่อ้อ สวัสดีครับ ทักทายเจ้าน้องจันเฟน ถ้าฟันการตรวจสอบแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อเฮงๆปังๆเจ้า เดินทางปลอดภัย ไปกรีดยางน้ำยาง ยายฟัดเข้าไปดูยายหลงมาเห็นยายหลงไล่เลย เห็นแต่ลงคลิปเนาะ เอา แล้วก็น้องโสติกาแล้วก็คุณสุเมธเนาะ ยายฟัดขอขอบคุณเด้อ ขอบคุณยายหลงขอบคุณ ยายหลงหาทางเข้าบ้านยายฟัดมาได้ ไปไหนแล้วยายหลง โปรแกรมสมัคร ยายฟัดจะว่าอย่างลืมแล้ว มีรายได้เนาะนี่มันมีใครมาเป็นสมาชิกเลย <laughs> ไม่ได้จำเราต้องจดไว้ก่อนเนาะ เข้าไปดูแล้วต้องจดไว้ก่อน สวัสดี ไฟสดไปหนึ่งหลอด เจ้า ถ้าป้ากัน น้องสุติกาสวัสดี ค่ะพี่สุเมธ ยัง คุณสนันว่าบ่เห็นยายหลงมาเลย <laughs> ไปเจ้าเนาะ ทักทายกันไปจำไม่จำมือกันไปเจ้า วันนี้มืดเจ้าเพราะว่าไฟหลอดใหญ่ ซอดเนาะบ่ออกเลย ไฟหลอดใหญ่ซอดบ่ออกหมอแต่รับ รับรับละโทรศัพท์เลย บางครั้งก็ไม่ได้ส่งงานเนาะคลิปเดียว นี่ลง <laughs> เจ้าขอบคุณเจ้าแม่อ้อ คุณสมิกสวัสดีครับ